ทำนายความฝันเลขนำโชค วันนี้เราจะใช้ไพ่ภควัตคีตาดูนะ ฝันเห็นผลมะตูม น้ำมะตูมอ่ะอร่อย เออ แต่ขี้เกียจต้มกิน น้ำเก๊กฮวย น้ำมะตูมเนี่ย อร่อย ฝันเห็นผลมะตูม ฝันเห็นมะตูมเนี่ยเป็นฝันดี เป็นฝันที่หมายถึงความเจริญมั่งคั่งร่ำรวย ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงานอย่างมาก ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงานอย่างมาก จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย เนี่ย จะมีชื่อเสียงในสายงาน จะมีความมั่งคั่งร่ำรวย จะมีความสำเร็จ สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยที่ฝันเห็นผลมะตูมเนี่ยท่านมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่จากอดีตชาติ เนื้อคู่จากอดีตชาตินะคะ เลขนำโชค เจ็ดเก้าห้าเก้า เจ็ดเก้าห้าเก้า รับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปค่ะรับทำนายดวงแบบมีค่าครูเท่านั้น รับทำนายดวง สิบ คำถาม สองร้อย บาท ถามได้ทุกเรื่อง ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี